สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับซึ่งเราเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับไทเทเนียมที่อยู่ในประเทศไทยนะซึ่งปีที่ผ่านมานี่เองครับเราเพิ่งได้รับรางวัลตัวแทนอันดับหนึ่งประจำภูมิภาคเอเชียนะครับซึ่งทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าหากมาใช้บริการกับ 3CX กับ Smart Life เนี่ยท่านจะได้รับบริการจากทีมงานที่มีความเชี่ยวชาญและมีคุณภาพนะครับก็คลิปในวันนี้สิ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือการข้อดีของ SIP Trunk นะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกมาเป็นหรือดิจิตอลมาเป็น SIP Trunk ข้อดีจะมียังไงบ้างนะฮะยังส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปได้เลยนะครับ
พบกันกับ คลิปหัวข้อคลิปในวันนี้นะครับ ก็คือการสรุปหัวข้อ SIP Trunk นะครับ ว่าการใช้งาน SIP Trunk เนี่ยมีข้อดียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมเนื้อหากันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นข้อที่1นะฮะก่อนข้อที่1นะครับก็คือ การใช้บริการหรือเลือกใช้บริการ SIP Trunk กับผู้ให้บริการรายใดนะครับ สิ่งที่เราต้องทำอันดับแรกต้องตรวจสอบก่อนว่าผู้ให้บริการรายนั้นน่ะเขา มีใบอนุญาตในการให้บริการหรือไม่นะครับ เพราะว่าการใช้บริการหรือให้บริการโทรคมนาคมนะฮะในประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ภายใต้ในกสทช บริการโทรคมนาคมมีอะไรบ้างนะฮะอย่างเช่น SIP Trunk นะฮะอินเทอร์เน็ตนะฮะหรือว่า Cloud Pbx Cloud Call Center ต่างๆจำเป็นที่จะต้องมีใบอนุญาตในการให้บริการนะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าไม่มีก็ผิดกฎหมายครับนะฮะก็ตัวนี้กรณีที่ลูกค้าที่จะมาใช้บริการกับ Smart Life Technology นะฮะ ไม่ต้องกังวลครับ เรามีใบอนุญาตเราทำถูกกฎหมายทุกประการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ไปดู ข้อดีในข้อที่1นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือสามารถขยายคู่สายได้ไม่จำกัด นะครับ ก็หมายความว่ายังไงนะฮะอย่างผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบกรณีที่เป็นคู่สายอนาล็อกแบบอนาล็อกที่ TOT หรือว่าปัจจุบันกลายเป็น NT เนาะ เราไปขอใช้บริการเขาก็จะลากสายอนาล็อกมา 1 เส้น ซึ่งสายอนาล็อก 1 เส้นเนี่ยเราสามารถรับสายหรือโทรออกได้แค่ 1 เวลา 1 คู่สาย หมายถึงว่าเราสามารถรับสายได้ คนอื่นก็โทรไม่ได้ละ โทรเข้ามาไม่ได้สายไม่ว่างละหรือคนในบ้านเราต้องการจะโทรออกไปด้วยก็ไม่ได้แล้วนะฮะ อันนี้ก็เรื่องอนาล็อก ทีนี้ถ้าเราต้องการ 2 คู่สายเราก็ต้องไปบอกให้ TOT หรือ NT เนี่ยลากสายมาเพิ่มให้กับเรานะครับ ต้องการ 10 ก็ต้องลากมา 10 เส้น นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็การขยายก็ค่อนข้างยาก บางทีก็จะเจอข้อจำกัดในการเดินสายเพิ่มเติมนะครับ แต่ในกรณีที่เป็นการใช้งานแบบ SIP Trunk เนี่ยเราสามารถขยายได้ไม่จำกัด เราแค่ไปแจ้งผู้ให้บริการที่ให้บริการเราได้เลยว่าเราต้องการกี่คู่สายในการใช้นะครับ ซึ่งเราสามารถขยายไปเท่าไหร่ก็ได้ฮะ5สาย 10 สาย 100 สาย 1,000 สายก็ได้ฮะ สูงสุดก็อยู่ที่ความสามารถของผู้ให้บริการที่เขามี นะครับ โอเคคราวนี้ไปดูข้อที่2นะครับ ย้ายไปที่ใดก็ได้ไม่จำกัดพื้นที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อดีเลยนะฮะ ยิ่งในยุคปัจจุบันยกตัวอย่าง เช่นเรามีสำนักงานที่มีเบอร์ออฟฟิศเบอร์ 02 อยู่ที่สาทรยกตัวอย่างนะ แล้วเกิดสถานการณ์บางอย่างเราต้องย้ายออฟฟิศไปอยู่ที่คลองเตยนะฮะ หรือว่าไปไกลกว่านั้นก็ไป นนทบุรีเลยก็ได้นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือเนื่องจากว่าเบอร์ออฟฟิศเราเนี่ยเราโปรโมทช่องทางการติดต่อ มาหลายสิบปีและผ่านช่องทางอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อที่เบอร์เดิมจดจำเบอร์เดิมไปละทีนี้ถ้าเราย้ายไปอยู่นนทบุรีเนี่ย ถ้าเป็นระบบอนาล็อกสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องลากสายโทรศัพท์จากออฟฟิศที่สาทรไปที่นนทบุรีให้ได้นะครับ ซึ่งในทางปฏิบัติทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็สิ่งที่ต้องทำกรณีที่เป็นระบบอนาล็อกเราก็ต้องเลือกที่จะเปลี่ยนเลขหมายนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนเลขหมายก็จะงานหนักไปที่ฝ่าย marketing ที่ต้องสื่อสารลูกค้าว่าเรามีการเปลี่ยนเบอร์อะไรต่างๆ blah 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 นะครับ ซึ่งหากเป็นการใช้งานแบบ SIP Trunk เนี่ยเราสามารถย้ายไปได้เลยนะครับ เราไปใช้ตรงไหนก็ได้ ที่มีสามารถเชื่อมต่อถึงอินเทอร์เน็ตได้ เราก็สามารถใช้งานได้ นะครับ ซึ่ง ในกรณีนี้ถ้าให้พูดกันก็คือ สามารถย้ายไปที่ไหนก็ได้ในโลกที่เราสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ เราก็สามารถรับสายเบอร์ 02 ที่ว่านี้ได้ นะครับ ถัดมาข้อที่3นะครับก็คือค่าบริการโทรออกที่ถูกกว่าบริการแบบอนาล็อกหรือดิจิตอลนะฮะจริงๆระบบโทรศัพท์มันก็จะมีระบบอนาล็อกระบบดิจิตอลและระบบสุดท้ายที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือ SIP Trunk นะครับซึ่งค่าบริการตัว SIP Trunk เนี่ยจริงค่าบริการในตลาดก็จะมีค่าที่ถูกกว่าตัวเบอร์อนาล็อกหรือดิจิตอลนะฮะเบอร์ดิจิตอลยกตัวอย่างก็อาจจะเป็นค่าบริการอยู่ที่นาทีละ 2 บาทโทรเข้ามือถือหรือทางไกลนะฮะแต่ SIP Trunk อาจสตาร์ทที่ 50 สตางค์จนถึง 1 บาท อันนี้ขึ้นอยู่ข้อตกลงหรือโปรโมชั่นของผู้ให้บริการรายนั้นๆที่ทางท่านเลือกใช้งานนะครับก็โดยภาพรวมแล้วจะประหยัดกว่าในการใช้บริการแบบอนาล็อกดิจิตอลแน่นอนครับอันนี้ confirm นะครับถัดมาในข้อที่4นะครับใช้เป็นแผนสำรองกรณีเกิดภัยพิบัติหรือสำนักงานสำรองครับแน่นอนครับยุคตอนนี้นะฮะสิ่งที่จำเป็นเลยนะฮะ ที่ crisis ที่เราเพิ่งเจอมาก็คือเรื่องของโควิดนะฮะวันนี้เราสมมติว่าเกิดล็อกดาวน์เราไม่สามารถเข้าไปสำนักงานที่สาทรได้แล้วเราจะติดต่อลูกค้ายังไงล่ะ เราจะติดต่อลูกค้ายังไงลูกค้าสมมติว่าลูกค้าเคยโทรเฉพาะเข้าออฟฟิศเราอยู่เหมือนเดิมนะ ก็เป็นว่าเราขาดการติดต่อกับลูกค้าไปเลยลูกค้าก็ไม่รู้จะติดต่อที่ใครนะฮะเพราะว่าเป็นไปได้ว่าลูกค้าจะมีเบอร์มือถือของใครบางคนนะฮะแต่ก็อาจจะไม่สะดวกเพราะอาจจะเป็นความต้องการส่วนตัวของพนักงานนะครับ ซึ่งกรณีที่เป็น SIP Trunk เนี่ยเราสามารถไปใช้สำนักงานสำรองได้เลยนะฮะเราสมมติเราไปตั้งออฟฟิศอีกที่หนึ่งหรือว่าให้ work from home ไปเลยนะฮะ SIP Trunk ก็สามารถทำงานได้นะฮะก็ทางด้านขวาก็จะเป็นเหมือนพวก mobile application ที่ Smart ให้บริการอยู่นะครับก็สามารถใช้ mobile application สามารถรับสายได้เลยนะโดยไม่ต้องเข้าออฟฟิศได้เลยหรือจะเป็น hybrid workplace ก็ได้หมายถึงว่า เข้าออฟฟิศ3วันอีก2วันทำงานที่บ้านนะฮะตรงนี้เราสามารถทำงานได้เวลาการติดต่อก็สามารถติดต่อเหมือนเดิมได้นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีแบบ สรุปสำคัญนะฮะในมุมมองของที่ผมสรุปมาให้นะฮะ4ข้อจริงมีข้อดีอีกหลายข้อนะฮะแต่ว่าสำคัญกับ ยุคสมัยหรือว่าช่วงสถานการณ์ในปัจจุบันคือจะอยู่ที่4ข้อนี้นะครับก็วันนี้ก็เนื้อหาของการ ข้อดีของการใช้ SIP Trunk ก็จะมีประมาณนี้นะครับทั้งหมด4ข้อนะฮะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปจนถึงปัจจุบันนี้ยังไงก็เป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับการแนะนำข้อดีของการใช้งาน SIP Trunk นะครับว่าจะมีประโยชน์อะไรบ้าง ส่วนท่านไหนที่มีคำถามนะครับท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้หรือว่าสามารถติดต่อทางช่องทางของบริษัทได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ Line หรือ Facebook ก็ได้นะครับ เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่มาคอยตอบคำถาม หรือให้ข้อมูลสำหรับท่านนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับเป็นเหมือนเดิมนะครับ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยช่วยกดไลค์กด Subscribe Channel ของพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ